สวัสดีครับแฟนบอลชาวร้อยเอ็ดทุกท่านครับสุดสัปดาห์นี้มีการแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์อเมเจอร์ลีกครับซึ่ง มีทั้งหมด 9 ทีมครับจังหวัดร้อยเอ็ดของเรามีหนึ่งในนั้นนั่นก็คือสโมสรฟุตบอลร้อยเอ็ดสปอร์ตคลับ ที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้และทีมของพวกเขาเองจะต้องออกเดินทางไปร่วมแข่งขันที่อำเภอ เลิงนกทาประกอบสายไปด้วยเลิงนกทายูไนเต็ดครับเจ้าภาพ TK Academy รวมไปถึงสุรินทร์หินคน FC ครับก็เรียกได้ว่าไม่ใช่งานง่ายเลยสำหรับ Group of Death กลุ่มนี้แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมร้อยเอ็ดสปอร์ตคลับ ช่วงนี้เราไปพูดคุยกับท่านประธานสโมสรของร้อยเอ็ดสปอร์ตคลับกันครับ
สวัสดีครับ ผมนะครับนายอดุโรจน์อินสุวรรณนะครับ เป็นประธานสโมสรร้อยเอ็ดสปอร์ตคลับนะครับ
ช่วยพูดถึงความพร้อมของทีมครับ
ทีมร้อยเอ็ดสปอร์ตคลับนะครับเริ่มเก็บตัวกันตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีแมตช์อุ่นเครื่อง ทุกสัปดาห์นะครับทั้งพบกับสารคามฟันกาว ร้อยเอ็ด2018นะครับ FC มหาสารคามนะครับแล้วก็ล่าสุดเราเพิ่งไปได้แชมป์สี่เส้านะครับที่สนาม SS Auto Max นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
พูดถึงเกมที่จะมาถึงในวันที่ 29 นี้ครับ
เกมที่จะถึงในวันที่ 29 นี้เราจะพบกับ ทาง TK Academy นะครับซึ่งจากที่เราได้ศึกษาข้อมูลมานะครับก็ ทีมจากนครราชสีมาก็มีความแข็งแกร่งอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นทุกนัดนะครับเรา ต้องโฟกัสไปที่แต่ละนัดนะครับ
ฝากอะไรถึงแฟนบอลแฟนคลับครับ
ก็ยังไงก็ขอฝาก พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็พื้นที่ข้างเคียงนะครับ เป็นกำลังใจ และส่งแรงเชียร์ให้กับ สโมสรฟุตบอลร้อยเอ็ดสปอร์ตคลับด้วยนะครับในการแข่งขันThailand Amateur League นะครับก็ในนามของลูกหลานชาวร้อยเอ็ดนะครับที่ของเราไม่มีทีมเชียร์ใน ฟุตบอลลีกอาชีพมานานหลายปีนะครับปีนี้ทางสโมสรของเราร้อยเอ็ดสปอร์ตคลับก็ตั้งใจที่จะขึ้น สู่ระดับอาชีพใน T3 นะครับเพื่อที่ให้ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ทุกคนนะครับมีทีมฟุตบอลเชียร์ในลีกฟุตบอลอาชีพนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับคือท่านประธานอดุลโรจน์อินสุวรรณครับ เป็นประธานสโมสรของด้านร้อยเอ็ดสปอร์ตคลับครับ ก็อย่างที่ทราบพอดีครับว่าสโมสรร้อยเอ็ดสปอร์ตคลับได้เปลี่ยนชื่อจากจตุรพักษ์พิมานสปอร์ตคลับมาเป็นร้อยเอ็ดสปอร์ตคลับนะครับซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับท่านอดุลโรจน์อินสุวรรณครับประธานสโมสรร้อยเอ็ดสปอร์ตคลับได้นำลูกทีมของเขาครับเข้าสักการะศาลหลักเมืองนะครับซึ่งเป็นสิ่งคู่บ้านคู่เมืองนะครับเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักเตะทุกคนก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันที่อำเภอเลิงนกทานะครับในวันที่ 29 นี้ครับร้อยเอ็ดสปอร์ตคลับจะเปิด สนามนะครับพบกับทางด้าน TK Academy นะครับทีมงานคนนิยมฟุตบอลร้อยเอ็ดก็ถ่ายทอดสดมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทีมร้อยเอ็ดสปอร์ตคลับด้วยอีกหนึ่งกำลังใจของแฟนบอลชาวร้อยเอ็ดเล็กๆน้อยๆไม่มากไม่น้อยรักน้อยๆรักนานๆร้อยเอ็ดสปอร์ตคลับครับสำหรับในช่วงนี้ครับเราจะทิ้งท้ายบรรยากาศการเข้าสักการะของนักเตะร้อยเอ็ดสปอร์ตคลับก่อนที่จะเดินทางไปที่อำเภอเลิงนกทาซึ่งโปรแกรมการแข่งขันในพรุ่งนี้ก็มีอีกหลายคู่ด้วยกันนะครับทีมจากจังหวัดร้อยเอ็ดฝากทุกท่านติดตามเชียร์ทุกๆทีมด้วยครับเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมจังหวัดร้อยเอ็ดของเราด้วยสำหรับวันนี้คนนิยมฟุตบอลร้อยเอ็ดครับต้องจากลาไปแล้วแล้วพบกันในสกู๊ปต่อไปนะครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ